อ่ะสวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงเรื่องของ Position Vector สอนไปแล้วในคลิปที่ผ่านมานะครับ หลังจากเนี้ยที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยคือโจทย์ Position Vector ซึ่งต้องเข้าใจนะว่า Position Vector เนี่ยมันอาจจะยังไม่มีแรงประกอบอยู่ใน Position Vector ก็ได้นะครับ อย่างโจทย์ข้อนี้มันพูดถึงแค่มีจุด A และจุด B นะครับ อยู่แล้วก็มียางขึงไว้อยู่นะครับ แล้วเขาอยากให้หาว่าไอ้ความยาวของยางที่ขึงอยู่ตรงเนี้ยจาก A ไป B เนี่ยมันมีความยาวเท่าไหร่และมีทิศทางยังไงนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าโจทย์มันไม่ได้พูดถึงอะไรเกี่ยวกับแรงเลยนะครับ แต่มันพูดถึงแค่ว่าระยะทางมันเป็นยังไง ระยะมันเป็นยังไง แล้วก็ทิศทางของยางมันเป็นยังไง ถ้าวัดจาก A ไป B นะ โจทย์มันระบุให้ชัดเจนแล้วนะครับว่าถ้าวัดจาก A ไป B นะ จาก A ไป B อ่ะ เรามาดูกันเลยนะว่าจะทำยังไงจากความรู้ที่เรามีมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เมื่อที่เรียนเรื่องเมื่อกี้มาแล้วนะครับ จากโจทย์ข้อนี้เราก็มาดูกันนะครับว่าอ๋อ มันเป็น Position Vector ยังไง step แรกในการทำนะครับ step ที่หนึ่งในการทำเนี่ย คือเราจะต้องหาพิกัดของ A และพิกัดของ B ออกมาให้ได้ ซึ่งในคลิปที่ผ่านมาอาจารย์สอนไปแล้วนะครับ ว่าเออวิธีการอ่านค่าพิกัดของมันอ่านยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูเลยมาช่วยตอบอาจารย์พร้อมกันว่าจุด A เนี่ย x y z คืออะไรนะครับ จุด A x y z ของจุด A มันคืออะไร ช่วยกันตอบนะครับ มันวิ่งมาทาง x เป็นระยะเท่ากับหนึ่งนะครับ เป็นทิศทางบวกด้วยนะ นี่นี่ใช้ระยะตัวที่อาจารย์ติ๊กถูกเมื่อกี้นะครับ เป็นบวกด้วย แล้ว y น่ะ มันออกไปทาง y ไหม no ไม่ได้ออกไปทาง y เลย ไม่ได้ขยับออกไปจากแกนไปด้านนี้เลยนะครับ ไม่มีเลยนะ เพราะฉะนั้นมันก็มีค่าเท่ากับศูนย์ แล้ว z ล่ะ z มันลงมาวิ่งลงจากศูนย์ ลงมาหาจุด A แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีค่าเป็นลบสามนะอาจารย์ได้แล้วพิกัดของจุด A นะครับ พิกัดของจุด A ต่อจากนั้น พิกัดของจุด B ล่ะนะ พิกัดของจุด B ไปทาง x เท่าไหร่ พอดูปุ๊บมันถอยหลังเข้าไปนี่ครับ ถอยหลังไปตรงเนี้ย ถอยหลังไปเท่ากับสองที่เขาให้มา มันก็เท่ากับลบสอง y ล่ะ y วิ่งมาทางนี้ นะครับ y วิ่งมาทางนี้ก็เท่ากับสองเขาบอกตรงนี้ครับ ตัวที่อาจารย์ติ๊กไปเท่ากับสอง นะครับ มันวิ่ง ไปทางบวกนะครับ แล้ว z ล่ะ z ก็ขึ้นไปตรงนี้ครับ นี่เท่ากับสาม เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ได้พิกัดของ A และ B step ที่หนึ่งคือ หา พิกัด ของ ตำแหน่ง ทั้งสอง ให้ได้ นะครับ หาพิกัดของตำแหน่งทั้งสองให้ได้สองจุดอะทั้งสองจุดนะครับ ทั้งสองจุดให้ได้อ่าพอได้แล้วเขาให้หาจาก A ไป B เขาเขียนไว้ตรงนี้นะครับ ให้หาจาก A ไป B เราก็เขียนเลยครับ อยากรู้ใช่ไหม A ไป B เนี่ย เป็น position vector เนี่ย มันจะเท่ากับอะไร มันเท่ากับ A ลบ B หรือ B ลบ A ถ้า A ไป B ต้องเอาจุดปลาย นั่นก็คือเอา B นะครับ เวกเตอร์ B ลบด้วยเวกเตอร์ A ซึ่งลบกันแบบ Cartesian vector นะครับ ก็คือ ijk นั่นแหละ i ของ B มันก็คืออะไรครับ อาจารย์จะลบให้ดูเลยนะ ลบสอง นี่นี่นี่ตัวนี้ในนี้ ลบสองตัวที่สีเขียวอาจารย์ชี้ไว้เนี่ยอ่า ลบด้วย i หรือ x ของ a ก็คือลบด้วยอะไรครับ ลบด้วย หนึ่ง อ่าก็จะได้ออกมาแบบนี้เป็นแกน i บวกด้วย สอง ของ b ข้างบน แล้วก็ลบด้วยศูนย์ เป็น j บวกด้วย สาม ลบด้วย อ่าลบด้วยอะไร ลบด้วยลบสามเขียนแบบนี้ ของ k นะครับ จะได้ไม่งงนะครับ หลังจากนั้นเราก็รวมกันดิลบสองกับลบหนึ่งก็กลายเป็นลบสาม i บวกด้วยสองลบศูนย์ก็เป็น สอง j บวกด้วยสามลบด้วยลบสามกลายเป็น หก นะครับ นี่คือ position vector ของ เอ บี นะครับ จริงๆอ่ะพอได้ตัวนี้ปุ๊บเนี่ย มันแทบจะ เคลียร์หมดทุกอย่างแล้ว ถ้าเรากลับไปดูเรื่องของเวกเตอร์อะไรต่างๆนะครับ ที่อาจารย์สอนมาแล้วนะครับ จะรู้ว่าจะหาขนาดของมันได้ยังไงนะครับ จะหา มุมของมันได้ยังไง อาจารย์จะทำให้เข้าใจมากขึ้นนะครับ โดยการเอารูปเดิมนี่แหละออกมานะครับ ปึ๊บ เอารูปนี้มานะครับ ทีเนี้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ของ เอ บี ของชุดนี้นะ ไอตัวเวกเตอร์ เอ บี ชุดนี้ นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมันเหมือนอย่างนี้ครับ ถ้าอาจารย์มีแกนตรงนี้อยู่ แบบนี้ อาจารย์จะ ทำการ ย้ายแกนมันมานี่ครับ ปึ๊บ เห็นไหม แกนตัวนี้จะอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้น ไอ้ลบสามคืออะไรนะครับ อ่าลบสามเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนให้ดูลบสาม อันนี้ x นะ อันนี้ x แกนนี้ y แกนนี้ z ลบสามก็คือการถอยกลับไป นะครับ ถอยกลับไปลบสาม จาก a เนี่ยถอยกลับไปลบสาม นี่นี่นี่ลบสามตัวนี้นะครับ แกน x เนาะมันอยู่แกน x มันถอยกลับไปลบสาม แล้วก็บวก สอง เจ j ก็ต้องมาแกนนี้บวกสอง นะครับ อันนี้ลบสามนะ อันนี้บวกสอง ขึ้นไปอีกหก นะ ขึ้นมาอีกหกเห็นไหมครับ มันก็จะมาลักษณะแบบนี้ อาอาจารย์เปิดอีกรูปหนึ่งมันจะเข้าใจมากขึ้น อ่า นี่คือที่อาจารย์บอกลบสาม ลบเอ่อบวกสอง แล้วก็ขึ้นไปอีกหก อ่า มันเหมือนการย้ายแกนมาพอเราได้ไอ้ชุดนี้เกิดขึ้น มันก็คือ Cartesian Vector ของ Position Vector เอ บี เราก็สามารถเอาไปหาขนาดของมันได้ ง่ายๆเลยขนาดของ เวกเตอร์ เอ บี เนี่ยมันจะเท่ากับอะไรมันก็จับทั้งหมดอะ ลบสามมายกกำลังสองบวกด้วยสองยกด้วย ยกกำลังสองบวกด้วยหกยกกำลังสอง ก็กดเครื่องคิดเลขถอด square root ออกมา จะได้ขนาดของ เอ บี เท่ากับเจ็ด มีหน่วยเป็นเมตร เพราะมันคือระยะนะครับเพราะมันคือระยะนั่นเอง อ่า คราวนี้โจทย์มันยังไม่ได้หาแค่ ความยาวนะมันให้หา direction นะครับให้หา direction ด้วยจาก A ไป B นะครับจาก A ไป B direction เนี่ยไม่ได้ยากอะไรนะครับ ตอนนี้เรามี Cartesian vector ตัวนี้อยู่แล้วเท่ากับลบ สาม ไอ บวก สอง เจ บวก หก เค เนี่ยเรามีตัวนี้อยู่แล้วมันหาได้อยู่แล้วเราได้ขนาดมันมา เราได้ขนาดมันมาแล้ว Cartesian Vector ตัวนี้สามารถเอาไปเขียนเป็น Unit Vector ได้นะ เดี๋ยวจะรู้ต่อถ้าจำได้นะ คลิปที่ผ่านมานะ เราจะรู้ว่าไอ้ Unit Vector มันสามารถเอาไปหามุมต่างๆได้ Unit Vector ของ เอ บี นะครับ มันจะเท่ากับ เวกเตอร์ เอ บี ส่วนด้วยขนาดของเวกเตอร์ เอ บี ซึ่งมันก็คือ ลบสาม ส่วนด้วยเจ็ด i อันนี้คือ unit vector นะครับ เอ บี เนี่ย บวกด้วย สอง ส่วนด้วยเจ็ด j บวกด้วย หก ส่วนด้วยเจ็ด k โอเคนะ อ่า เอาแล้ว unit vector มันคืออะไร ถ้าอาจารย์ต้องพาย้อนอดีตปุ๊บ ย้อนกลับไปจากโจทย์ ก่อนโจทย์ที่พามาทำ มันอยู่ตรงนี้ครับ Unit Vector เท่ากับ cos alpha i บวก cos beta j บวก cos gamma k อ่า ถ้าเรายังจำได้เราก็จะเอามาแทนตรงนี้ได้นะครับ อาจารย์พาพิสูจน์ไปแล้วนะ เราก็กลับย้อนกลับไปดูนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็คือ cos alpha นะครับ เท่ากับลบสามส่วนเจ็ด ตัวที่สองก็คือ cos beta เท่ากับสองส่วนเจ็ด แล้วก็ cos แกมมาจะเท่ากับหกส่วนเจ็ด คุณก็ arc cos ทั้งหมดอะนะครับอัลฟาของคุณก็เท่ากับ arc cos ลบสามส่วนเจ็ด ถ้าจำได้นะ ไอ้ลบสามส่วนเจ็ดเนี่ย มันจะต้องเกินหรือต่ำกว่าเก้าสิบ ถ้ามันเป็นลบมันจะเกินถูกไหมอ่า เดี๋ยวเราค่อยมากดเครื่องคิดเลขแล้วก็มาดูกันว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่านะครับ อ่ะ arc cos ทั้งหมดเลยนะ arc cos ทั้งหมดเลย ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่กดเครื่องคิดเลขเลย เท่ากับตัวแรกเท่ากับกดเครื่องเลขเสร็จได้เข้าหนึ่งร้อยสิบห้าเกินร้อยเอ้ยเกินเก้าสิบนะครับ ตัวที่สองได้เจ็ดสิบสามจุดสี่ ตัวสุดท้ายก็ได้ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์ องศา อ่า คุณก็ได้คำตอบมันหมดแล้วนะครับ ทั้งตัวที่เป็นขนาดและก็มุมนะครับ ในตัวอย่างยังยกรูปมุมมาให้ดูอีกนะครับ นี่ สิ่งที่ได้เนี่ยของเราเนี่ยก็จะประมาณนี้ ไอ้ร้อยห้าที่ออกจาก A นะ อ่า ถ้า ถ้าอาจารย์ยกมาใส่นะครับ อืม ร้อยห้าก็คือตัวนี้นะนี่นี่เอามาใส่ทำกับ A เจ็ดสิบสามอ่าแล้วก็สามสิบเอ็ดอ่าก็จะได้ทั้งขนาดแล้วก็มุม นี่แหละคือประโยชน์ของ Position Vector ประโยชน์คืออะไร ประโยชน์คือไอ้เวกเตอร์ตัวนี้มันไม่ได้ออกจากจุดศูนย์ อยู่ดีๆ เราหา Cartesian Vector แล้วหาไม่ได้นะครับ หาขนาดไม่ได้ แล้วทำยังไงเราก็ใช้ Position Vector Position Vector ก็คือเอาจุดเวกเตอร์ปลายขนาดตัวปลายอ่ะสมมุติว่าไป A ไป B ก็เอาตำแหน่งพิกัดของ B ลบด้วยพิกัดของ A หลังจากนั้นมันจะกลายเป็น Position Vector Vector ระบุตำแหน่ง แล้วก็จะมาทำแบบเวกเตอร์ปกติได้นะครับ โดยมันเปรียบเสมือนการย้ายแกนลงมา แค่นั้นเองจบแล้วสำหรับเรื่อง Position Vector แล้วก็จะได้เห็นประโยชน์ของมันนะครับ อ่ะ โอเคนะครับสำหรับโจทย์ข้อนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Position Vector สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับไปกดติดตามแล้วก็กด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ อาจารย์สอนเต็มที่ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะได้ข้อมูลมากขึ้นอยากได้เอกสารนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ ridtirud dot com นะ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ